เกมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้จัก ใช่ไหมล่ะ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนึงนะครับกับพักสร้างมานั่งเล่นกับ Ichiki Aseru นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมของสารไทยโมบายนะครับผมสารไทยบทใหม่นะฮะจากคราวที่แล้วที่เราได้ไป ตะลุยในป่านะครับผมได้ลองไปสำรวจป่ากันดูแล้วนั้น เดี๋ยวในครั้งนี้นะครับผมเรามาดู quest กันสักหน่อยนี่ครับผมกะว่าเราจะมาทำ quest นี้ ลองซ่อมบอลลูนดูนะครับเพราะว่าตามเรื่องราวก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องสร้าง บอลลูนเนี่ยเพื่อที่จะไปอีกเกาะหนึ่งใช่ปะซึ่งล่าสุดได้มีการอัปเดตนะครับผมความจริงก็อัปเดตมาหลายสัปดาห์แล้วแหละแต่ผมไม่ได้นี่เลยนี่ มันมีแผนที่นี้ด้วยตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วตรงเนี้ยดูในตรงเนี้ยในหมู่บ้านหนองต้นตาลเนี่ยมันมีเส้นเชื่อมไปยังเกาะร้างแล้วก็มีถ้ำช้างอยู่ด้วยนะครับ มีเรือดำน้ำอันนี้เป็นเรือดำน้ำหรือที่ตกปลาเนี่ยที่ตกปลาสิ อันนี้เป็นที่ตกปลา นะฮะน่าจะเป็นที่ตกปลามั้งไม่ก็เรือดำน้ำผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็นั่นแหละ เราอาจจะต้องสร้างเรือเหาะลำนี้ก่อนนะครับผมไป แต่เราไปหาของกันแต่ว่า จำคราวที่เราได้ป่ะที่ว่าเรา ซื้อ เราดูของในตัวเนี่ย มันแม็กซิมัมแค่100ช่องแล้วไม้หนึ่งท่อนน่ะ มันก็20ช่องไปแล้วอะ ดังนั้นเราจะต้องไปอัปเกรดกระเป๋าก่อนซึ่ง เราเจอคนคนหนึ่งใช่ไหมที่ว่าเขาสามารถ ขยายกระเป๋าให้เราได้ นะฮะ และคนคนนั้นก็อยู่ในบ้านหลังนี้ครับผม เราอยู่ที่ร้านขายเครื่องมือนะฮะ นี่ช่างตีเหล็กนี่ ใช่ปะ ไม่ใช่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 คนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะผมหาก่อนนี่นะครับผมเขามีขายเป้อย่างดี สามารถใส่ของได้มากที่สุดบวกช่องใส่ของ600ช่องเลยเนี่ยราคา 3,500 ซึ่งผมได้ไปหาของมาไม่รู้พอหรือยังนะเดี๋ยวลองขายดูก่อน ฟึบขายของให้หมดเลย กริ๊ง โอเคของพอแล้วเราซื้อ กริ๊งโอเค เมื่อซื้อเสร็จปุ๊บ ใช้งานได้ไหมนี่ได้ช่องใส่ของถึง700ช่องเลยเนี่ย สบายแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแป๊บนึง โอเค ทีนี้เราจะต้องไปหาของกันนะครับผมซึ่งของที่เราต้องการมีอะไรบ้างนะดูที่ quest สิ ไม้10อันเหล็ก10แล้วก็เชือก10เดี๋ยวเราไปเอาไม้ก่อนละกันตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เต็มขวานชึบเรียบร้อย damage เรายังไม่ค่อยแรง รู้สึกว่ายังทำอะไรไม่ค่อยได้เลย โอเค เราเข้าป่ามาแล้วครับผมตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเราตัดไม้กันก่อน ตัดตรงไหนได้ ปึ๊บ นี่ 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 ฟันช้ามากเลย โอเค ในที่สุดเราก็ได้ไม้มาครบ10ท่อนแล้วนะครับผมต่อไปเหลือเหล็กคุณภาพสูงกับเชือก ซึ่ง เดี๋ยวผมหาเชือกก่อนดิเชือกอยู่กับใคร ถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของโทรศัพท์ เชือกก็จะอยู่กับไอ้ทหารนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ทหารเขาไม่ขายของนะฮะ พรานมองขายเห็ดนะฮะ นี่เดี๋ยวผมขายเสร็จกิ่งไม้ก่อน โอเค อย่างอื่นน่าจะไม่ต้องมั้ง เดี๋ยวเราลอง ต้องลองไปหาเหล็ก กับเชือกใช่ปะ เราต้องไปคราฟนี่กับช่างเหล็กนี่ ตัวเนี้ย ส่วนของมันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ทำไมมันถึง สลับ2อัน หรือว่าเราสามารถ ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ เราใช้ไม้ เราใช้ถ่าน เราใช้ แร่โลหะ นะฮะ โอเค มีถ่านกับโลหะ เดี๋ยวเราลองไปขุดหาดูแล้วกันเนาะ แต่เชือกเนี่ย อันนี้มีไหม อันนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรด้วย ตังค์ไม่พอละ เดี๋ยวผม หาตังค์ก่อน กริ๊ง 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 ถามว่าเอาตังค์มาทำไมฮะ นี่ อันนี้ป้องกันบวก15 อันนี้ป้องกันบวก5 ซื้อมาซะหน่อยนะ <laughs> รองเท้าบูทบวก10 ความเร็วบวก15 การเคลื่อนที่บวก30เนี่ย อันนี้เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่กันฝน 50% ด้วย ฟึบ โอเค ซื้อหมวกมาก่อน กรึ๊บ อ้าว มันมีผ้าโพกหัวอยู่แล้วอะ เฮ้ย แต่ป้องกันเยอะกว่านะ ป้องกันเป็น30 โอ้ แล้วก็บวกได้ โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราใช้จอบเตรียมขุด โอ้ย ต้องกระโดดหนีก่อน ฟิว ตรงไหนดี ตรงไหนดี นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ปัก ปัก นี่ไงแร่เหล็ก เราต้องการเหล็กใช่ไหม เราก็ขุดแร่เหล็กเลย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา เปี้ยง โอเค อันนี้เป็นแร่ผลึก รู้สึกจะแข็งอยู่นะ ด้านหลัง ด้านหลัง นี่ หันกลับไปสับเลย ฮึบ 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 โอเคไหม โอเค โอ้โห โอ้โห ไม่โอเคตรง damage ไม่โอเคตรง damage ตาย โอเค ในที่สุดนะครับผม เราก็ได้แร่เหล็กมาไม่ครบหรอก <laughs> เราได้แร่เหล็กมา3ครับผม แต่ว่าพอดีก่อนหน้านี้ผมมีของเยอะ ผมก็เลยเอามาขายด้วย ส่วนใหญ่ที่จะทุบได้ดีก็คือจะทุบพวก แร่ดิน แร่ดินเนี่ยทุบง่าย แล้วก็ถ้าเผื่อทุบแร่ผลึกหรือแร่เหล็กเนี่ยโดนฆ่าตายก่อน ก็เลยได้มาแค่นี้ ซึ่งเดี๋ยวเอามาคราฟชุดนี้แล้วกัน นี่ เราจะใช้ฐานควบคู่กับไม้ เอ้ย ควบคู่กับ ตัวเหล็กนะครับผม คราฟได้แค่ชุดเดียวใช่ปะ 5 วิ โอเค นี่ ได้แร่เหล็กมาถึง3ก้อนเลยเนี่ย อัตราการแลกก็คือ3ต่อ3ก็คือใช้แร่3ได้แร่เหล็ก3นะครับผม และที่เหลือล่ะ ขาดอีกต้อง7น่ะ มาตัวนี้ครับ ผมลืมดูไปว่า พ่อค้าขายคนเนี้ย เขาก็ขายเหล็กเหมือนกันนะ แต่ขายก้อนละ500เลยน่ะ เราก็น่าจะพอซื้อได้อยู่มั้ง กิ้ง เรียบร้อย ตอนนี้เหลือเชือก ใครขายเชือกนะ อันนี้ไม่ขาย อันนี้ไม่ขาย จำได้ ขนาดจำได้ยังจะมาเปิดอีก ไหนมาดูดิว่าใครขายเชือก อันนี้ไม่ใช่ยัง หมอผีไม่น่าขาย นี่ผู้ใหญ่บ้าน อย่าบังกันดิ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ขายงั้นเหรอ อันนี้ใครขายนะ ใครขายไข่ไก่ ฟึบ อันนี้ไม่ใช่ พ่อค้าชิวชิว อันนี้ก็ไม่ขาย ครูสมศรีก็ไม่ขาย พี่โจ โอ้โห โชคเหรอ ไม่ขาย ชาวนา แล้วใครขายแล้วเนี่ย ลุงทิศ ลุงทิศก็ไม่ขาย เดี๋ยวผมหาก่อนนะว่าใครเป็นคนขาย อ๋อ โอเค กว่าผมจะหาเจอนะครับ ผมใช้เวลาในการหาไปเกือบ 20 นาที คำตอบคือเชือกอยู่กับคาวบอยนะครับผม อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อันดับสุดเนี่ย ราคา 200 ต่ออัน ซึ่งเราต้องการหมด 10 อัน เทียบเป็นมูลค่าเงิน 2,000 บาท คำถามคือเราจะขายอะไรเพิ่มได้อีกเนี่ย โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาเงินเพิ่ม มาซื้อเชือกกันก่อนนะครับผม มา ขอซื้อเชือกหน่อย 10 อัน กิ้ง ครบแล้วกลับไปหานักบินปาล์ม โอ้ quest เดียว ทำเอาแทบจะเป็นลม ก็เดี๋ยวถ้าจบ quest นี้เราอาจจะเล่นต่อสัก quest 2 quest แล้วค่อยว่ากันเนาะ เยี่ยมจริงๆ ถึงข้าจะเป็นนักบินที่เก่งมาก แต่ข้าก็ไม่ได้มีเครื่องบินส่วนตัวนี่นะอ้าว เจ้าทำได้ดีมาก รู้ได้ไงว่าข้าจะไม่หลอกนะ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วไงต่อ คุยต่อดิ ตอนนี้บอลลูนก็เริ่มจะเสร็จแล้ว แต่มันยังบินไม่ได้หรอกนะ สุดท้ายแล้วแหละ แฮ่ๆ เจ้าช่วยซื้อใหม่เอา เอาแบบลำใหม่ที่ดีกว่าไปเลย ลำของข้าคงไปไหนไม่ได้หรอก เอาแบบรุ่นใหม่เลยนะ อีอี มีอีอีด้วย ไปหาผู้ใหญ่บ้านนะฮะ โอเค ตอนนี้มันมืด เดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อน โอ้ ผ่านลงทิศมาเจออันนี้เลยเจ้ามากเลยเจ้าทำได้เราน่าจะได้ไปกันแล้วนะ ไปไหนล่ะ อ่ะไปไหนค่อยว่ากันไปหาลุงไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อน ผู้ใหญ่ อันนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่อยู่นี่ ผู้ใหญ่ ไม่ใช่ซื้อของ ผู้ใหญ่อะไรนะจะมาซื้อบอลลูนใหม่เหรอแต่ว่าเจ้าจะเอาไปทำอะไรล่ะแต่ไม่เป็นไร50,000โอ้ 50,000 บัฟพลังโจมตีก่อนเลย ชึบชึบโอเค เงิน50,000เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกัน แต่ว่าเดี๋ยว ผมว่าผมอยากจะซื้อเมล็ดพืชเอาไปปลูกที่บ้านซะหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะจบวันนี้ เนี่ย เอาไปทดสอบกันว่า แต่ละเม็ดเนี่ยมันปลูกแล้วมันเป็นยังไงเนาะ ฉะนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง ขายของกันก่อน จริงมี400เองอะ ตัง เดี๋ยวผมไปหาขุดแร่แล้วเอามาปลูกของพวกนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคโอ้ เราจะซื้อมาได้ทุกอย่างอย่างละ5เมล็ดนะครับ มันฝรั่งต้นหอม เม็ดอ้อย แครอท สังเกตราคานะว่าทั้งหมดมันราคา10เม็ดเนี่ยไอ้10บาทมะเขือเทศ30ที่บ้านเราปลูกองุ่นไปแล้วเราจะไม่เอาองุ่นซ้ำนะครับผมสตรอเบอรี่องุ่นไปแล้วสับปะรด แตงโม แล้วก็เชอร์รี่ มะนาว แตงไทย แล้วก็ทุเรียน โอเค สปริงเกอร์ไม้บอกว่าอะไรนะสปริงเกอร์ขนาดเล็กที่ทำจากไม้ไม่มีอะไรมากต้องมีโรงเก็บน้ำในบริเวณนั้นด้วยอ้าว ไม่มีโรงเก็บน้ำนะสิ งั้นก็เอาแค่นี้มาก่อนเนาะ มาทำฟาร์มกันทำฟาร์มกันทำฟาร์มกัน เอ้ย เดี๋ยวหญ้าเพียบเลย สับก่อนนะสับก่อน <laughs> เอ้ยสงสัยไม่ได้อยู่บ้านนานมั้งหญ้าขึ้นเลย นี่ ฟันทีเดียวแตกฟึบ ฉับ โช โช เช ฉึบฉึบ ไอ้ต้นองุ่นก็โตแล้วฟึบ ฉับฉับ ชบโอเคชึบ ชึบ ชึบชึบ ฝับฝับ ฝับฝับ ฟึบฟึบ ฝับฝับ ฟึบโอเคหมดเรียบร้อยมา ได้เวลาขุดดิน เราก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดฟาร์มสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยว โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขุดดินเสร็จแล้ว เราก็รู้สึกว่าฝนจะตกด้วยนะฮะ เดี๋ยว อ้าว ฝนจะตกแล้ว แต่เรามาลองปลูกแต่ละอย่างกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากกะหล่ำปี 4 5 ครบ ข้าวโพด โอ้ ฟึบ โอเค มันฝรั่ง พอไหมเนี่ย ไม่พอ ขุดเพิ่มแป๊บ <laughs> ต้องใช้แปรงขนาดไหนกันเนี่ย ใหญ่ใหญ่ ปึ๊บ อ่ะ มันฝรั่ง โอเค เดี๋ยวไปปลูกฝั่งหนึ่งบ้าโหด เพียบเลย ต้นหอม อือฮึ โอเค ดูดี อ้อย อ้อยปลูกให้ช้างกินนะ ฟึบ โอเค แครอท ชึบ มะเขือเทศ แล้วก็รู้สึกว่าแปลงผักเราก็จะไม่พอด้วย สตรอเบอรี่เหลือกี่อย่างเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห พื้นที่แปลงเหมือนจะไม่พออีกแล้ว โอเค เราขุดดินเพิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราลงสตรอเบอรี่กันเลยดีกว่า ปึ๊บ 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 โอเค หมด สับปะรด ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แตงโม ฟึบ ฟึบ โอเค เดี๋ยวเราต้องรดน้ำกันเยอะเลยเนี่ย สตรอเบอรี่ อีก 20 ครับ อีก 20 เมล็ด ฟึบ ฟึบ โอเค มะนาว ฟึบ เพราะว่าข้างหน้าเราได้ซื้อสปริงเกอร์มาติดตั้งก่อนแน่ๆเลย ฟึบ เอ๊ะ แย่แล้ว ทำไมต้นมันห่าง แล้วก็ทุเรียน โอเค แล้วก็ทำการรดน้ำ รดน้ำไว้ให้ทั่วถึง ฟืบ ฟืบ น้ำหมด คราวหน้าเดี๋ยวผมไปหาซื้อสปริงเกอร์มาแล้วกัน ฟึบ โอ้ย ฟืบ ลดเข้าไป ปลูกผักทีหมดเวลาเลยนะเนี่ย ตึบ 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 หมด โอ้ องุ่นเก็บได้ ที่นี่คือตอนนี้องุ่นเราเห็นแล้วว่าองุ่นมันเก็บได้เรื่อยๆเนาะ ต้นอื่นๆล่ะ จะเป็นยังไงกันนะ ฟืบ 4 3 2 1 แม่จะได้ก็ไม่ได้นะครับผม อึ๊บ โอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวก็จะน้ำหมดพอดีนั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวไว้มาต่อกันในครั้งหน้านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสำหรับเกมสารไทย2นะครับผม หากเพื่อนๆไหนนะครับที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ติดตามเวลาที่ผมเอาวิดีโอใหม่มาลงเนาะ จะลง จะติดตามเวลาที่ผมลงวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย